เปกาโดไปอยากเจ็บว่ะ ก็มาดิครับ น็อก ทำให้ละ
โอ้ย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 เฮียบนเขาโอ้ย เปิดเป็น G9 พี่บนเขาเลย
ไปเชี่ยในห้องน้ำมีคน
เพื่อนทิมเลยทิมเลยทิมเลย
หมดเหลือตัวเดียวละ
มึงดูดิมันลงไหนเอาไปซัดมัน
เปกาโดไปอยากเจ็บว่ะ มาดิก็มาดิ
อย่าห้าว
ก็มาดิครับ
ลงจริงเปล่าไอ้นี่มึงไม่ลงจริงมึงอย่าพูด
กูมาร์กแล้วเนี่ยกูเตรียมตัวโดดแล้วเนี่ย
เอียนไม่ต้องเชื่อ
โดดแล้วเนี่ย
ไปแล้วเจอกันเปกาโด
โดดจริง
มั่วเลยนะคนจริงเขาโดดกัน
พูดอยู่เลย
กูคุย Discord ไอ้เหี้ย กูคุย Discord ไอ้เหี้ยมีคนลงเยอะปะมีมาไม่เห็นมีใครมาเลยเหี้ยเปกาโด
ไม่เห็นมีใครเลย
มีตี้หนึ่งครับบนหัว
โอเค
นี่ตัวเปกาโดไอเอิร์น ไอ้ดี้ลงเปกาโด
ไป
ไอ้ดี้ไปชนกับไอ้นี่ไปชนกับบาก้าที่เปกาโดเว้ย
เล่นโซนไหนดิมึงพูดไปเลย
กูเล่นโซนใจเย็น
ลูกบาก้า
ทำไมเราลงที่หลังเขาเงี้ย
ไม่ไอ้เหี้ย มันสามตี้มันสามตี้ลุมไม่ได้ มันสามตี้
บาก้า
มันสามตี้มันสามตี้ เพื่อนเพื่อนระวังนะเพื่อน พยายามเปิดมุมให้พวกผมพยายามเปิดมุมให้พวกผมช่วยได้
ครับผม
ถ้ามันชาร์จก็กระโดดหนีออกมาเปิดหลังให้พวกผมได้นะ
มันนิ่งอยู่บ้านข้างๆผม
บ้าน เดี๋ยวมาครับบ้านนี้ใช่ไหม
Enemies ahead!
สามคนช้าได้ไหมเดี๋ยวพี่ล็อกให้
ใช่ครับ
มา นี่ปิดไฟมา
มาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เพื่อนอยู่ไหน
มาเดินมาเดินมาเดิน
Watch out!
อ๋อเห็นแล้ว น็อก ทำให้ละ สามคนไปปิดตรงนั้นได้มันอยู่ในบ้านนิ่ง
Enemies ahead!
ลงมาเลยลงมา
ก็เดินไปไดกันแล้วเดินไปไดกัน
แล้ว
เฮ้ยตึกแดงนี้
ตึกแดงตี้ไม่เต็มตึกแดงตี้ไม่เต็ม
ลอย
ลอย
<laughs>
บอกเขาเดินมามีนัวกันตรงนู้นไง
ไม่ตึกแดงมันสองตัวตึกแดงมันคือตี้มันสองตัว
เหี้ยมันล่อซื้อผม
เอะโทษแต่ผม
มันอยู่โซนนี้โซนนี้ โอ้เชี่ยคุณภาพเหรอ
น็อก
ตรงไหนเนาะ
ตึกผม
โอเคโอเค
เอาเกาะสี่
เฮ้ย
ว่าอะไรกัน
หนัก
รออยู่
ที่อะไรกูส่งสติ๊กแข่งมา พักก่อน เดี๋ยวกูกลับเนี่ยเดี๋ยวกูกลับบ้านแล้ว วัน 2-3 วันอ่ะเดี๋ยวกลับ โอ้ยสัตว์เป็นวอร์ดัสนี่คือไม่ได้เลยเหรอเอ้ยเป็นเดอะเมอร์เดอร์นี่คือไม่ถูกใจอ่ะ
มันเป็นดิตัวมัน
ว่าเราต้องเปลี่ยนชื่อดิก่อนเลย เปลี่ยนชื่อดิเร็ว
ผมลงมาแล้วพี่ดีมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนกระโดดลงมาเลย ไป แบดบอย
ตังก่อนถึงเกาะ40ตัวใช่ไหม
มด
ไปหาคนฆ่ากัน
ตัว60
ใช่เหรอยังเหลืออยู่อีกเหรอ
ใช่ใช่ตอนที่ผมเดินมายังมีคนอยู่เลย
เกาะ40ตัว
ไม่ค่อยอยากเล่นแล้วอะคาสิโนมันแต่ได้นะ แต่ว่าวิ่งด้วยกันนะแต่ว่าวิ่งเป็น2-2นะไม่วิ่งด้วยกันหมด
โอเค
เดี๋ยวบาสมานี่บาสมาเอ้ยเดี๋ยวบาสอยู่นั่นไปกับเพื่อนเดี๋ยวพี่บอกให้ว่าต้องเล่นไงเราต้องขึ้นไปอยู่บนหัวมันให้ได้แล้วเราจะ
ใช่เนี่ยผมเนี่ยขึ้นได้แล้ว
แสบตูด
อ๋อขึ้นจากทางนั้นใช่ไหม
มาเพื่อนใช่
โอเคงั้นพี่ปิดซ้ายมันให้
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเข้าตรงประตูให้หน่อยดิสองคนอ่ะ
ตูดเนี่ยเหรอน้องฟุก
ถ้ามัน น็อกหนึ่ง
มันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วมันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วตีนั้น
เข้าเลยขึ้นชั้นสองชั้นสอง
ได้
ขึ้นชั้นสอง
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวแยกกันเพื่อนสวย
Watch out!
อยู่หลังกลมเลย
สองเร็วๆจะไปลง
เสื้อเซ็นให้แล้วครับผม
แป๊บนึงเดี๋ยวเล่นให้
และ โอ้ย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 เฮียบนเขาโอ้ย
ลงมาเข้าไหน
เกือบตาย เพิ่มเป็นจีนายด้วยบนเขาเลย
รถอยู่ด้านหน้านะ ยิงรับไปก่อนก็ได้เราเล่นขอบวงดีกว่า ปักกี้ลงมาแล้วนะเห็นปะ
เห็นแล้ว
ที่มาดักไอ้นี่นะตึกใจเย็นเอ้ยไอ้สนามมวย
ต้องไปดูนะ
อีกคันนึง
ไม่ให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง ไม่ได้นับนะ
โอ้ พี่ไปดูรูปในกลุ่มมาเดี๋ยวผมให้ผมแคปไปดูแว็บก่อน
ตรงไหนอะพี่
เอาเนี่ยดี
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
Enemies ahead. เหลือ10 ตัว
กลับเข้าวงไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
มากี่ตัวใครได้โค้ดถูกไปบ้างหรือเปล่า
โอ้ย
มันยิงใครอ่ะ ไปแจมได้นะใช่เหรอเอามันยิงกับบ้านเหรอ
ยิงผม
โอเคงั้นไม่ไปละ ไม่ถ้ามันยิงไปแจมไม่ได้ละ นึกว่ามันยิงกับคนอื่นอยู่ มาตามมาตามมา
ยิงใหญ่เลยอะ
ที่ใส่ในหัวมึงไม่ถอดมาให้กูด้วย
ปอดใจเย็นดิ
ไปเล่นข่าวนี้ให้ได้ ปะ
โอเค ไอ้เหี้ย
เจอคนเหรอ
รถจะระเบิดแล้วไปด้วย
มา ด้านหน้ามีรถอีกคันหนึ่งบัส
ไหมถ้าไม่มีใครดูจะได้ลง
มา
stream มีใครยังอยากดูลง สอบถามก่อนเลย
เดินคอแล้ว บน มาได้เปล่าเดี๋ยวรับ
ได้
ระวังนะมาร์คส้มเผื่อมีคนนะ
ไม่มีใครอยากดูไงพี่จะได้ลง
ความแก่
พี่ไปเก็บ buggy ก่อน
ไว้ใจไม่ได้อะแม่งเหลี่ยมเรื่องพวกนี้
พี่เมย์นี่ไม่มีแบบเปลี่ยนเปรี้ยวความแก่เลยสักนิดเดียวอ่ะ
ขอดูราคา
นึกว่าอายุ20ต้น
มึงไปเอา rate ราคาที่เขาตั้งสูงมาปะเนี่ย
ๆพี่มาผมขอโพสต์ภูมิหน่อยพี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับสักครู่
หนึ่งหนึ่งไหมเหรอ
บาสแยกเลยแยกเลยไม่วงเราอยู่กลางวงแยกเลย
ดูดิ
กระจายหาพื้นที่เลย
ผมซื้อเข้ามา140 บาทได้
ไปเข่าตัวพีบาสเข่าตรงข้ามมีคนปะ เข่าตรงนี้มีคนปะ
ต้องให้เพื่อนดูต้องให้เพื่อนดู
ดูให้หน่อยฮะ
กูจะตั้ง Discord
ไม่เห็นนะครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
แล้วให้
บ้านตัวพีก็น่าสน
บ้านตัวพีเก็บรถได้ด้วย
แต่ว่ามันอยู่อันนี้นี่ตรงนี้เก็บรถได้เหมือนกันตรงนี้เก็บรถได้เหมือนกัน
ตั้ง Discord ก่อนไอ้นี่
แต่บ้านแต่เราต้องกระจายหน่อยเดี๋ยวพี่กระจายเล่น
แค่
เพื่อเบื่อดวง
มีแค่ข่าวนู้นนะถ้ามีคนขึ้นก็ น่าจะโดนเจาะ
มากเดี๋ยวกูคามุยแม่ง อยากโดนคามุยอ่ะ นี่คือการ
บ้านตัวพียังไม่มีคนมั้ง
ไอ้เหี้ยแล้วทีมงานเราไปไหนหมดเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขับไปปาดให้แป๊บนึง
แค่ขับไปเล่น
ไม่รู้ลิ้นคอนหรือเปล่า
โอเค
ถ้าบ้านตัวพีไม่มีคนพี่แค่กักไว้พอนะ
ได้ได้
สวัสดีครับ ไปเซิร์ฟเอเชียครับผม
แต่มีคนฟาร์มไปแล้ว ข่าวนี้ยังไม่มีคนนะบัส
เท่าไหร่อ่ะ 220เหรอ
มาได้ปะมาหาพี่หน่อยดิบัส
ถึงนะ
เนี่ยไม่รวม IMI นะ
อืม
มาหาพี่หน่อยมาหาพี่หน่อย ขับรถมาหาพี่หน่อย
IMI ผมบอก 3 บาทนะถ้ากระบอกละ3
เอา
โอเคโอเค
บาทก็
พี่อยากให้ถ้าวงมันไปตรงนั้นเราต้องยึดเข่าเลย
เดี๋ยวโอนให้250
คนมาเล่นขอบกันหมดเลย
ได้ได้
160
มาเอา buggy ไปมาเอา buggy ไปขับรถมาชนนี้แล้วเอา buggy ไป
โอ้ ไม่มีโกงหรอกน้องระดับ
พี่สารภาพไปแล้วเสียใจด้วยพี่เมย์ไม่ได้สารภาพแต่ผมรู้
นะครับผมเอาสลิปด้วย
โอ้ส่งไปแล้ว
เอา buggy ไปปาดดูนะเอา
มีคนดูมาฟ้อง <laughs>
buggy ไปปาดหน้าเนินดู
โกงจังเลยแค่สลิป
เอาละอ๋อ
โกงอะไรขนาดนั้นกูไม่เคยเบี้ยว
ไอ้เหี้ยลืม
มึงอะติดค่าสนุกกูจาก
โอ้โหไปเลย
ตั้งแต่จีนอะมึงยังไม่เคย
โกดังว่างโกดัง
ไปนี่
จ่ายกูเลย 3,000 กว่าบาท
ว่าง
โกดังว่างเอาไปก่อน
มาร์คเหลือง
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ประจานเลย
แล้วบ้านเนี้ยเที่ยวบ้านนี้อย่างดีเลย
ติดค่าสนุกผมทุกคน
ยังไม่ได้เช็คบ้านนั้นนะ
มีคนยิง flare แล้วน่ะมีคนยิง flare แล้วน่ะบ้านนั้นน่ะ
มันไม่ใช่เด็กน่ารักอย่างที่ทุกคนคิดนะมันอะเด็กเหี้ย
บ้านไหนยิง flare บ้านมาร์คเฟิลมาดิ
ใช่บ้านนั้นเลย
มันบิดเงินแม้แต่คนรู้จักกันได้ลงคอทุกคนคิดเอา
พี่อาจจะต้องอยู่บนเขาก่อนนะอยู่ดีปะวะ
ทีมงานเราไปไหนวะเมื่อไหร่เราจะได้วอลเนี่ย
ไม่อยู่ดีกว่า ระวังโดนเปิดน็อกนะ มี buggy กับมอไซค์กันใช่ไหมระวังรถอะมันจะไปกันไม่ถึงนะ ระวังเรื่องรถแบบเอารถจี๊ปไปอะมันไปไม่ถึงนะ
เดี๋ยวระหว่างผมเอาข้าวกินทุกคนนั่งดูแข่งย้อนหลังนะ
ไปเล่นบ้านนี้เลยครับ โกดังมันไม่ค่อย
เอาข้าวก่อน
work ถ้าโดนชน โกดังมันเล่นไม่ได้ มาแล้วบนเขา
เขามาละ นี่ยิงใครวะน่ะ
เห็นละ
อ๋อมียิงเบอร์สาม
ผมยิงผม
ถ้าไปไม่ได้
ไปยิงไปด้วยกันได้ไหมเอ้า
ค่อยไปเล่นแถวมาร์คเหลืองก็ได้ เกียร์ขวา
เสียขวาปะเสียขวาเสียขวา
น็อกหนึ่ง
โอเคโอเค
ตีเลยพี่ขวาน็อก
พี่ขึ้นไปทำให้
โอเค
ตรงไหนตรงไหน
นอกวงนอกวง ต้องเห็นหินเดียวปะ
เฮ้ย
หน้าพี่มีสองตัว
ผมมาปาพี่ดีแล้ว ใช่หน้าพี่ตัวหนึ่ง ไป ร้อยหนึ่ง
น่าจะโดนไฟตัว
หมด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  มันโดนตรงไหนยิงวะน่ะ
ไม่มันไม่ได้โดนพี่ไฟมัน
ต้องปิดขวาไอ้เฮีย
ขวามีขวามีขวามี เอาพวก option เยอะๆหน่อยขวายังมีอยู่ขวายังมีอยู่ ตรงห้องน้ำล็อกให้หน่อย
เดี๋ยวล็อกให้ ยิงฝุ่ม
ไปเชี่ยในห้องน้ำมีคน
เพื่อนทิมเลยทิมเลยทิมเลย
ตรงไหนวะ
ผมเห็น
ควันปะ
หมดพี่
สวย
ขวาไกลมีอีก สี่ตัวสี่ตัวเต็มขวาไกล
ไปเล่นเนินนี้ก่อนก็ได้เห็นเพื่อนเพื่อนไปตรงเนินที่ผมบอกก่อนได้ปะ
ผมวางไม่ได้ว่ะ
mark ส้มอ่ะ ไปตรงเนินที่ผมบอกก่อน mark ส้ม mark ส้ม ลุกได้ป่ะครับ
เจ็บเจ็บเจ็บ ต้องผมในวงละ ผมขับบักกี้เข้า
น็อกหนึ่งตรงที่บอก ตรงหน้าด้านหน้าน็อกหนึ่งด้านหลังสองตัว
บักกี้ตาย
เดี๋ยวด้านหลังไกลๆสองตัว
บักกี้ปิด บักกี้ปิดไปสอง
เดี๋ยวด้านหลังไกลๆสองตัวน้อยหนึ่งเหลือตัวเดียว
หมดปะหมด
ไม่เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
เอ้าเฮีย
Watch out!
เรียบร้อย กูก็หมด ขับมาชิดหิน
ใจเย็นสหายใจเย็นสหายใจเย็น
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเพื่อนเดินเคลียร์ด้วยกันได้
เฮ้ยระวังเน็ตระวังเน็ต ระวังเน็ตเชียร์โทษว่ะเพื่อน
เออ เพื่อนตายเพื่อนตายพี่ทิ้งเพื่อนเลยตายตายตายไม่ทัน
โอ้โหเพื่อนโทษเลย
เออไม่น่าเลยนึกว่าหมดเมื่อกี้ ช้าไปหน่อย
โทษเพื่อนโทษ <laughs> ขอโทษจากใจจริง
หน้าผมมีหน้าผมมีหลังต้นไม้
เอาเน็ตอย่างเดียวเลย คนอื่น
ตรงไหนครับ
ตัวปั๊มมัน เนี่ยเพื่อน ลงมาเซ็ตไก่ได้แหละ
Watch out!
ตามไม่ละ สโมกมีในสโมกมีผมจั่วโดนมันอยู่
ตายตายตาย
หมด
โอเคเหลือสี่คนเหลือสี่คน
บ้านนี้ปะยิงไอ้ดับ
Marked a location.
ขวาต้นขวาสามคนที่เห็นนะ ขวาน็อกอยู่ขวาน็อกสองเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวเอามันดิ อยู่ตรงไหนอะฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผม
หินสโมกกันสอง
ใช่ป่าวะ มันเหลืออยู่4 คน โอเคโอเคมันอยู่ตรงไหนครับตัวสุดท้าย
เจ็บเจ็บเจ็บวิ่งตรงหินเลย
หมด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 เหลือตัวเดียวละ
นี่มันอยู่ตรงนี้
Watch out!
มันปาระเบิดมา
โอเค เอาระเบิดไปปาได้ปะผมมี4 ลูก
ได้ได้
ผมปาปิดซ้ายให้เรื่อยๆ วงบีบแล้ว ขวาตัวนึงขวาตัวนึง เฉียววงบีบเร็วๆ หลังหิน
รัน
แต่บาสไปฆ่าใครมาว่า7 คิวตายตั้งนานแล้วจะได้ MVP เนี่ย